อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูสุนีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สระในภาษาไทยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือเล่มนี้แล้วให้เด็กๆเปิดแผ่นที่สองวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในสระอากันนะคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ
ที่สองสระอา ตออาตา กออากา งออางา ยออายา นออานา มออามา ออาอา หออาหา คออาคา ตออาตา มออามา หออาหา ออาอา มากๆเลยค่ะ
การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูสุนีก็ขอฝากให้เด็กๆไปฝึกอ่านและเขียนสระในภาษาไทย สระอาในแผ่นที่สองนะคะ แล้วส่งมาทางไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองสำหรับคลิปนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย